ให้ให้จิตอยู่ที่ตัวเองนะ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญมากเลย แล้วเป็นจุดที่ยากที่สุดของการปฏิบัติ ที่ภาวนากันแทบเป็นแทบตายมันไม่ได้ผลนะ เพราะจิตไม่มีคุณภาพ ถ้าจิตมีคุณภาพนะเอาจิตที่มีคุณภาพเนี้ย ไปเจริญปัญญา ใช้เวลาไม่มาก นี้จะทำให้จิตมีคุณภาพก็ต้องฝึกฝน ใน องค์มรรคทั้งแปดนะถ้าเราสังเกตให้ดีนะ มันจะมีส่วนของปัญญา คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความคิดชอบคิดถูกต้อง อีกสามข้อเป็นเรื่องของศีล สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ แล้วอีกสามข้อหลังนะ เป็นเรื่องการพัฒนาจิต เป็นเรื่องสมาธิสมาธิ มีสองอันนะสมถะกับวิปัสสนา สมถะเป็นตัวหนุนตัวเสริมให้มีกำลังทำวิปัสสนา วิปัสสนาทำให้รู้ถูกเข้าใจถูก รู้ถูกเข้าใจถูกก็วาง เบื่อหน่ายคลายความยึดถือจิตก็หลุดพ้นมีความสุขมหาศาล ความสุขในโลกนะเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะ การที่พวกเรามาฟังธรรมนะ มันคือการสร้างสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิตัวจริงนะจะเกิดตอนที่เราได้โสดา ตอนที่เกิดโสดาปัตติมรรค เราจะได้สัมมาทิฏฐินะ ส่วนสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นเนี่ย เราแค่เรียนเพื่อรู้ ว่าทิศทางของการปฏิบัติจะทำยังไง ตัวสัมมาทิฏฐิจริงๆคือความรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ แต่ถ้าเรายังไม่ได้เริ่ม รักษาศีลไม่ได้เริ่มฝึกจิต โอกาสจะเกิดสัมมาทิฏฐิไม่มี งั้นในองค์มรรคเนี่ยเป็น เส้นทางของการฝึกตัวเองเป็นลำดับลำดับไป ให้มรรคที่ฝึกตัวเองเป็นลำดับลำดับนะยังไม่ใช่มรรคจริง เขาเรียกบุพภาคมรรคนะเบื้องต้นแห่งมรรคยังไม่ใช่ตัวอริยมรรค แต่เราก็เดินไปตามลำดับอย่าใจร้อน บางคนใจร้อน ได้ยินว่าพระนิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง ก็พยายามทำจิตให้ว่าง ตัวนี้ผิดอย่างร้ายแรงเลยนะ เวลา จิตเข้าถึงความว่างที่แท้จริงนะไม่ได้เกิดจากเราทำขึ้นมา มันเกิดจากจิตนะรู้แจ้งแทงตลอด ในกองทุกข์แล้วมันวางมันละสมุทัยได้ ถ้าเข้าไปถึง นิโรธ เข้าไปถึงนิพพาน ตัวนั้นนะจิตมันว่างจริง แต่ไม่ใช่ว่างเปล่าอย่างที่พวกเรารู้จัก พวกเรายังไม่เคยเห็นหรอกนะจิตว่างที่แท้จริง มีแต่ว่างปลอมไปทำให้ว่างๆไอ้ตรงที่ทำนั่นแหละไม่ว่างเรียบร้อยไปแล้ว มันโลภ นี่ถ้าเราเดินไปตามลำดับ ขององค์มรรค พัฒนาตัวเองไปเนี่ย ถึงจุดหนึ่ง การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็จะเกิดขึ้น จิตก็รู้แจ้งเห็นจริง ในรูปนามขันธ์ห้าในกายในใจ พอเห็นตามความเป็นจริงก็เบื่อ ไม่ได้รักใคร่หวงแหนนะ เบื่อหน่ายก็คลายความยึดถือนะแล้วจิตก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าไม่ยึดถือขันธ์ห้า